ทุกอย่างเป็นสีน้ำเงินแบบดำๆด้วยใช่ไหม เนี่ยครับคือกล่องสีที่ผมได้วันนี้นะครับ ก็คือส่งเมื่อ เป็นสั่งซื้อเมื่อวานครับ ถือว่าส่งเร็ว แต่แพ็คของไม่ดีนะครับ ของก็มีคุณภาพอยู่นะครับ ประมาณมากเลยอะ มีคุณภาพมาก แต่ว่าการส่งไม่ดีนะครับ ส่งไม่ดีแต่ว่าของกระเจิงของผมเนี่ยกระเจิงยกเว้นของน้องผมไม่กระเจิงเลย วางระเบียบดีเยี่ยม แต่ของผมหลุดเลย กระเด็น หลุดไม่เป็นที่ วางก็ผิด วางสีเนี่ยผิดด้านอีก โอ้โห คือไม่ดีอะครับ เพราะว่ามันวางไม่ดีครับ แล้วอย่างลบนี่ก็หลุด ไม้บรรทัดก็หลุดด้านหนึ่ง เอ้ยที่คลิปติดกระดาษเนี่ยครับ อันเนี้ย มันก็หาย คือไม่มีการส่งที่ดีเลยนะครับ ขอให้ส่งใหม่ครับ วันหลังก็อย่าส่งแบบนี้อีกนะครับ